เอา
สวัสดีครับ ตอนนี้สามทุ่มเจ็ดนาทีนะครับ วันนี้เอาแหมาหว่านวันแรก แปดศอกหกเซนนะครับ แหฟิตจัง วันนี้หมายกลางคืน ที่คลองบางปลานะครับ เดี๋ยวมาลองกันว่าจะมีตัวไหม มืดนะครับ วันนี้ แต่ปลากลางคืนน่าจะลอย เดี๋ยวมาลองกันดูครับว่าจะมีตัวไหม ไปเลยครับช็อตนี้ไม่ต้องรอแล้วฟังเสียงก่อนเนี่ยประธาน ฟังเสียงก่อนมีเสียงร้องออกมาทางทางสายหรือเปล่า มันร้องไงมันร้องเจี๊ยบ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 ว่าวะเอาละครับอุ้ยประธานไม่ใช่เล็กๆเหมือนสะพานนู้นแล้วว่ะประธานไม่ธรรมดาแล้วอะครับเฮ้ยปลาอะไรวะ
Wow.
กลางคืนปลาลอยครับ ยังไงก็มีตัวแน่นอน ไม่มีผิดหวังวันนี้ปิดตาก่อนมองไม่ออกเลยเนี่ยทำไมตัวนี้มันสลัดไม่ลงวะ
ลงเล็กอะ
ไม่เล็กนะครับ
หกอะไรกี่เซนแหกี่เซน
หกเซนละตัวนี้
หกเซนแปดศอก
แต่สองหกเซน
แปดศอกหกเซน
ติดจนเลือดแล้วอะเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปก่อนโจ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 
ไหน อืมได้อยู่ได้อยู่
มันจะเกินฮะนะมีแต่เพิ่มมาด้วยนะครับหนึ่ง
<laughs>
ขอบคุณครับ
จบแปดศอกหกเซนคลองบางปลา
ร้าน ใหญ่ไหมสะพานนี้